ครับพี่น้องปองปาย เอฟ ซี สุภูสุคนครับพอกันกับเสาร์ของวัน วันนี้วันหยังล่ะวันอังคาร <laughs> วันอังคารครับ ครับวันนี้ก็มาแต่เช้าอ่าบรรยากาศพุ่นครับ ขมุกขมัวไม่หยังครับหมอกครับ หมอกลงแล้วก็เซ็นสัญญาณเตือนว่า เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวตัวบัดนี้ครับ นี่สิพาเบิ่งนี่ครับแปลงหน้าเขาเขา มาแล้วครับ มาแล้วครับตั้งท้องแล้วอ๋อไงครับ ก็ อ่าสิจัดทริป เกี่ยวข้าวครับสำหรับพี่น้องป้องปายหรือว่า เอฟ ซี ผู้ใดหรือว่าผู้ใดที่อยากให้ ลูก ให้เต้ามาหัดเกี่ยวข้าวหรือว่าตัวตัวเจ้าของเองอยากมาลองเกี่ยวข้าว เอาจัดที่ไปได้ครับเด้อครับ อ่าประมาณอีกจักเดือนก็กว่าๆประมาณสองเดือนนี่แหละประมาณก่อนวันที่ก่อนวันพ่อนี่ได้เกี่ยวแน่นอนครับ ก่อนวันที่ห้าธันวาเนี่ยได้เกี่ยว มาลองเกี่ยวบ้างครับมาหัดเกี่ยวไว้ที่ผู้ใดที่อยากสิเป็นเกษตรกรนะครับ หรือว่าอยากใช้ชีวิต ไลฟ์สไตล์การทำการทำหน้าการทำนาของของชีวิตเกษตรเกษตรกรนะครับอยู่แต่ในห้องแอร์หลายๆก็ลองมาเป็นบรรยากาศครับใช้ชีวิตการเกี่ยวข้าวก่อนลองครับเกษตรกร อ่าช่วงที่ข้าวตั้งท้องครับตั้งท้องน้ำจะขาดได้ครับเด้อนี่น้ำจะขาด เขาจำเป็นเขาจำเป็นหลายครับเขาจำเป็นต้องต้องกินอาหารหลายนะครับสะสมอาหาร นี่ครับมีบ่อหลายแล้วครับประมาณไร่หนึ่งนี่ รับสมัคร ผู้ที่ต้องการอยากพาลูกพาเต้า ออกมาเบิ่งทองไห้ทองหน้าออกมาใส่กับชีวิตออกมาใช้ชีวิตเกษตรกรครับการการเกี่ยวข้าวครับการเกี่ยวข้าวเป็นจังได ครับรับสมัครครับจัดทริป เสียเงินนะครับเมื่อใดมาฟรี <laughs> จัดอาหารครับที่มีที่พงที่พักให้เรียบร้อยครับ เกี่ยวข้าวครับเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวรอแฟนว่าซั่นว่าบ่ต้องรอครับบ่ต้องรอบ่ต้องรอแฟนครับ ข้าวเกี่ยวข้าวดำครับ ข้าวกำ ก่อใหญ่ๆครับห่วงใหญ่ๆแน่ๆจริงๆแล้วถ้า ถ้าเฮาบ่เฮ็ดแบบอินทรีย์ช่วงนี้ครับก่อนก่อนที่เอ่อก่อนที่ตั้งท้องก่อนที่ตั้งท้องจักประมาณจักอาทิตย์หนึงนี่ ควรควรจะให้ปุ๋ยครับปุ๋ย อ่ายูเรียครับ สูตร สี่หกศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับถ้าหากอยากให้ข้าวหวานนี่ก็บวกไปศูนย์ศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะครับข้าวสิแซ่บครับข้าวสิหวานครับ ตอนนี้บ่ทันแล้วเพราะว่าเขาตั้งท้องแล้วครับพร้อมที่สิคลอดแล้ว <laughs> บ่เกินบ่เกินสองอาทิตย์สวดโจโก้แท้ครับได้เห็นได้เห็นดอกเขาแน่นอนเลยครับ นี่เนาะครับผู้ใดสนใจเตรียมด้วยครับเด้อหอบผ้าหอบผ่อนมาครับมามาเกี่ยวข้าวนำกันสวัสดีครับ